กรอบแว่นอย่างเงี้ยน้ำหนักมันเบามากครับ ประมาณสักหกหรือเจ็ดกรัมเท่านั้นเอง ตัวนี้ก็เบาเหมือนกันครับก็ประมาณ หกเจ็ด กรัม ซึ่งดีไซน์เอาจริงๆอ่ะมันมีความคลับคล้ายคลับคลากับของ Lindbergh นะ ที่เราพูดเรื่องนี้ประเด็นคือไอ้เหี้ยแม่งใส่ไม่สบายตรงที่แป้นจมูกมันเนี่ยแหละ ให้คุณสังเกตตรงแป้นจมูกครับ มันจะเป็นตัวจุ่มเล็กๆเราสามารถกดขยาย เนี่ยไอ้พวกแป้นจมูกที่เป็นแบบตุ่มแบบเนี้ย มันจะมีความเฉพาะครับ หา ตัวเปลี่ยนยาก หาไซส์ยาก หาที่ซื้อยังยากเลย เนี่ย ทั้งนั้นเลย ถามว่าแว่นเบาจริงไหมเบาเบาจริงครับ ใส่สบายไหม ใส่สบายแต่ว่าขนาดนี้ผมใส่ตาเบียนะ มันก็จะมีแรงกดเข้ามาอยู่ มันผิดกับแว่นที่มีแป้นจมูกไซส์ใหญ่ ๆ แบบนี้ ทำไมแว่นที่มีแป้นจมูกไซส์ใหญ่ๆมันถึงสำคัญกว่า ไอ้แว่นที่เป็นแป้นจมูกแบบตุ่มๆ คือหลักๆเลยเนี่ยพื้นที่ที่ใช้ในการ รับน้ำหนัก มันมีขนาดโตกว่าถูกไหมมันก็จะทำให้เราเจ็บน้อยกว่า แต่นี่มันเป็นตุ่มอะ แล้ววางลงไป เนี่ยอย่างผมใส่เนี่ยมันก็เบานะ น้ำหนักตัวนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูน้ำหนัก อ่ะกรอบกับเลนรวมกันสิบเจ็ดกรัมคือเบามากอ่ะ แต่ว่ามันก็ยังใส่แล้วเนี่ยเห็นปะ มันเป็นจุดๆปะ เป็นไหมเพิ่งใส่เมื่อไม่นานเองนะถามว่ามันเจ็บไหมมันไม่ได้เจ็บครับแต่ว่ามัน มันปวดอ่ะมันรำคาญอ่ะ ปกติแว่นตัวอื่นที่มีแป้นจมูกอ่ะหรือแบบไม่มีแป้นจมูกนะเวลาใส่ก็เป็นรอยกดแบบนี้แหละครับแต่ว่ามันไม่ได้รู้สึกว่ามันถูกกดแล้วจนเจ็บได้เหมือนกันนะเนี่ยมันมีปัญหามีตัวนี้อีกของดรแกรมเนี่ยเนี่ยผมก็ใส่อยู่แป้นจมูกก็เป็นแบบนี้เห็นไหม ไอเนี่ยผมใส่อยู่เบาอีกเนี่ยตัวนี้แค่สามกรัมเองมันก็ยังรู้สึกว่าจิ้มแต่ว่ามันเบากว่าไง ถ้าใครจะขายกรอบแบบนี้ผมคิดว่าควรจะต้อง supply แป้นจมูกที่ใช้ในการเปลี่ยนนะมันจะให้มันมีขนาดใหญ่ขึ้นเนี่ยมันน่าจะเจ็บน้อยลงในวันนี้ผมทนไม่ไหวแล้วผมก็มาเปลี่ยนใส่ไม่สบาย อันนี้ผมซื้อมาเนี่ยเปลี่ยนให้ลูกค้าที่มาทำตัวนี้นะแล้วเขารู้สึกว่าเขาอยากแก้ไขเนี่ยให้เป็นแป้นใหญ่ขึ้นน่ะ feedback ดีกว่าแป้นเดิมเยอะเลยครับ เพราะนั้นถ้าใครคิดว่าโอ้ยี่ห้อเออหรูแบรนด์แพงแล้วคิดว่าเฮ้ยแม่งมันจะ solve ได้ทุกอย่าง everything จิงกาเบลไม่จริง
ไซส์ต่างกันเลยอะ
ประมาณสองเท่าครึ่งอะ ไซส์อะต้องการจะสื่ออะไรแว่นนะครับมีข้อดีก็ย่อมมีข้อเสียทุกอย่างมีข้อดีข้อเสียหมดนะมันไม่มีทางหรอกที่จะมีแต่ข้อดี อย่างไอตัวแว่นที่มีคล้ายๆลักษณะของ Lindbergh เนี่ยผมก็กล้าพูดเลยว่า Lindbergh เนี่ยก็จะใส่ไปสบายแบบนี้แหละ มันมีข้อดีคือน้ำหนักเบาครับมันดูเท่เหมือนกันแต่ข้อเสียก็คือไอ้แป้นที่มันให้มาเนี่ยมันมีปัญหาครับค่อนข้างเจ็บ อันเนี้ยใส่คือแบบรู้สึกเลยว่าสบายกว่า ยกตัวอย่างอดวงใส่ อือหือ อ่ะ แล้วเปลี่ยนมาใส่อันนี้ รู้สึกอันไหนดีกว่ากัน
อันนี้จิ้มน้อยกว่า
ใช่ คือมันรู้สึกเลยไง นี่คือแป้นจมูกตัวที่ติดกรอบของมันอยู่แล้วนะ
แล้วมันหนากว่าด้วยไหมแป้นตรงเนี้ย
มันไซส์คือพื้นที่รับมันเยอะกว่าดวง ทรงมันดีกว่าด้วย นี่ทรงจมูกนิดเดียวเองอ่ะ